สวัสดีครับพวกเราตอนนี้อยู่ที่ สถานี สูบน้ำพระโขนงก็เป็นปลายทาง ของน้ำจากหลายที่นะคลองลาดพร้าวคลองแสนแสบคลองประเวศ ก็จะมาออกที่นี่นะฮะเมื่อกี้เผอิญออกจากประตูน้ำตรงลาดกระบังแล้วโดนพี่น้องชาวบ้าน ชวนไปดูบ้านที่น้ำท่วมนะที่ลาดกระบัง ซอยเท่าไหร่นะสามสิบหกทับหกเลยเนี่ยสามสิบสี่ทับหกเลยผมก็หนักเลยฮะลุยน้ำเข้าไปครึ่งเข่า ถึงเข่าเลยอะนะก็ชาวบ้านหนักเลยสี่สิบหลังคาเรือนก็เลย มาที่นี่ช้านิดนึงนะแต่ว่าไปดูเดินดูเขาแล้วก็เห็นใจครับลาดกระบังหนักจริงฮะปริมาณน้ำหนักก็ แล้วก็ไม่สามารถผันไปทางคลองพระองค์เจ้าชยานุชิตได้เพราะว่าน้ำข้างนอกก็เต็มก็ต้องผันมาที่นี่แหละ ระยะทางโดยตรงยี่สิบกิโลเมตรแต่ถามท่านผอ.ที่นี่บอกว่าสี่สิบกิโลเมตรน่ะน้ำที่จะเดินทางมาออก ที่พระโขนงได้เนี่ยดูขยะนะครับ อันนี้คือขยะที่ลอยมากับน้ำนะก็เนี่ยเจ้าที่ก็ทำงานกันตลอด นะครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นตัว ขยะที่รอเก็บออกนะตรงนี้เป็น auto screen นะ ที่บริเวณ อันนี้ก็พวกเราก็ เก็บขยะอยู่ที่อันนี้คือตัวสูบน้ำเนี่ยอาคารสูบน้ำพระโขนงนะก็มีคอนโดอยู่ล้อมรอบเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวสูบน้ำที่รักษาระดับอยู่บวก ศูนย์จุดแปด ใช่ไหม ลบ ศูนย์จุดแปด ข้างนอกตรงนี้น้ำทะเลหนุนเลยฮะ ข้างนอกบวกเท่าไหร่เนี่ย
มันขึ้นไปบวกศูนย์บวกเกือบบวกสองตอนนี้บวก
บวก หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ข้างในลบ ศูนย์จุดแปด โอเคก็เครื่องสูบน้ำเดินเต็มที่แต่ว่าก็จะมีปัญหาเรื่องขยะนี่แหละที่กำลังมากับน้ำนะครับอันนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเพราะว่ากลางคืนก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็แวะมาให้กำลังใจไปไหนพวกเรา
ครับ
สู้ไหม
สู้ครับสู้ครับ
โอเคเต็มที่นะนี่ ก็ต้องสู้แหละถ้าไม่สู้ก็ ไม่สู้ก็เครื่องดับอะ
สู้ก็เดือดร้อนกันหมดครับ
นะ
ประชาชนเดือดร้อน
ครับอันนี้น้ำที่ขยะที่มากับน้ำที่คลองนะอ่ะนี่ท่านหัวหน้าใหญ่ไม่ได้กลับบ้านกี่วันแล้วเนี่ย อ่ะเดินมาหน่อยสว่างสว่าง
คือไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับกี่วันละ สวัสดีครอบครัวที่บ้านหน่อยปะ
ครับครับ
สวัสดีครับท่านหัวหน้าชัยวัฒน์ใช่ป่ะ
ครับ
เป็นหัวหน้าที่นี่นะท่านก็เนี่ยชุด
เป็นหัวหน้ากลุ่ม
แล้วคนนี้วิศวกรไฟฟ้า อ่านั่นก็น้องคนหลักคนนั้นนะใคร
เจ้าหน้าที่เดินเครื่องครับ
อ่าโอเค
ครับมีที่
พี่อีกคนหนึ่ง
ครับนี่จะเป็นช่างควบคุมนะครับ
ช่างควบคุมเครื่องสถานการณ์เป็นไงตอนนี้
แล้วตอนนี้เราเราพอมาเสร็จเนี่ยเราก็ ลดระดับน้ำให้ต่ำต่อเนื่องครับเพื่อเอาน้ำด้านไกลเนี่ยเข้ามา แล้วตอนนี้ก็คือว่าตัวระดับน้ำเนี่ยข้างในเนี่ยเราเริ่มจะคุมได้แล้ว ก็คือถ้าถ้าไม่มีฝนมาเติมในคืนนี้ ชั้นในเนี่ยเราคุมได้
คุมได้ที่ลบ ศูนย์จุดแปด
ครับก็ตัวตัวตัวสถานีเราคุมนะก็คือชั้นในก็คือตัวแสนแสบเก่ากับตัวลาดพร้าว
ครับ ครับ
ครับแล้วก็พอชั้นในเนี่ยเราคุมระดับได้เนี่ยชั้นกลางซึ่งเป็นประตูพวกบางชันพวกประเวศเนี่ย
บางชันก็อยู่แสนแสบ
ระดับก็จะลง ครับ
ประเวศก็คือที่ผมมาผมไปเมื่อกี้ลาดกระบัง
ครับระดับก็จะลง
ก็จะช่วยดึงน้ำมาได้
ใช่ก็คือชั้นในลงชั้นกลางชั้นกลางก็จะลงตาม
ครับ อ่า
แล้วก็ชั้นนอกก็คือ ก็คือมินบุรีแล้วก็ลาดกระบังก็จะลงตาม
มี อ่า อย่างอย่างประตูกระทุ่มเสือปลานี่ถามว่าชั้นกลางหรือชั้นนอก
ชั้นกลาง
ชั้นกลางนะแล้วบินบุรีที่ผมไปลาดกระบังคือชั้นนอก
ชั้นนอก
แล้วก็นู่นเลยพระองค์เจ้าก็นอกเลยอันนั้นของชลประทานเลยแล้วทำไมน้ำมันเยอะท่านผอช่วง หัวหน้าช่วงนี้
คือ คือตรงตรงเนี้ยมันเป็นคือคลองสายหลักเนี่ยมันจะมาลงตรงนี้หมด
อ่า
ก็คือจากอย่างลาดพร้าวด้านเหนือก็คือลาดพร้าวใช่ไหมครับด้านตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็คือแสนแสบ
ครับ
ด้านตะวันออกเลยเนี่ยก็คือด้านประเวศ
ประเวศ อ่า
สามน้ำเนี่ยสามคลองหลักๆเนี่ยก็มาลง
มารวมที่นี่นะมารวมที่สถานีสูบน้ำพระโขนงนะครับ แล้วก็ช่วงฝนตกหนักเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมช่วงสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ละร้อยมิลนะครับ
อาทิตย์หนึ่งเกินร้อยมิลมากวันละร้อยมิลนะ
ครับ
ใช่ไหม
แล้วตอนนี้ก็คือตัวเครื่องตัวอะไรเราก็ไม่ได้พักเราก็
ครับ
ต้องเดินเลี้ยงตลอด
เดินตลอดมีเครื่องกี่เครื่องตรงนี้
ตอนนี้สี่สิบห้าเครื่อง
คือตรงนี้มีสองส่วนคือเป็นสี่สิบห้าเครื่องที่เป็นเครื่อง เครื่องปั๊มน้ำแล้วก็มีอุโมงค์ที่มาจากพระรามเก้า
ใช่ครับ
อุโมงค์นั้นมีสี่เครื่อง
มีสี่เครื่อง
หกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีป่ะ
ใช่ครับ
ก็เต็มที่อุโมงค์โดนดันเต็มที่
โมนี่เดินมาเป็นเดือนแล้วครับ
ไม่หยุดเลย
ไม่ได้หยุด
อุโมงค์นี่อึดกว่าเครื่องระบายน้ำเหรอ
ก็ด้วยตัวชุดพวกระบายความร้อนพวกอะไรด้วย
แล้วดีกว่า
เราเรา
โอเค แล้วอุโมงค์คือดึงน้ำจากคลองลาดพร้าวมากับคลองแสนแสบ
นี้เราก็มี ครับตัวอุโมงค์ก็จะเดินดึงดึงน้ำ เหมือนในในเมืองอะครับเข้ามาตรง
ครับ โอเค อันคิดว่าก็หวังว่าถ้าเกิดวันนี้ ฝนไม่ตกเพิ่มเติม ก็คิดว่าน่าจะดึงน้ำจากด้านส่วนกลางเข้ามาได้ดีขึ้น
ชั้นในครับ ชั้นในชั้นในชั้นในคุมได้ชั้นกลางก็จะตามมา
แต่คราวนี้นะจริงแล้วถ้าดูเนี่ยนะไอ้น้ำชั้นในไม่ท่วมเลยนะสุขุมวิทอะไรเนี่ยแห้งกริบเลยนะ
ครับจะลงลำดับแรกก่อน
จะมาลงก่อนเมื่อวานเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยพรึบเดียวลงหมดเลย
ครับ ลงลำดับแรกก่อนครับ
ถูกไหมพระรามสี่ลงหมดเลย
เพราะมันใกล้ ครับ
ก็เหลือที่ไกลออกไปอ่ะก็คือที่คลองอ่ะถูกไหมคลองมันเดินทางไกล แล้วก็ตอนนี้ขยะขยะปกติไหมท่านบอกตอนนี้วันละกี่ตันนะ
ตัวนี้ก็เฉลี่ยประมาณห้าถึงสิบตันนะครับ
วันหนึ่งนะ ห้าถึงสิบตันนะเนี่ยขยะที่มาก็ต้องเจ้าที่ก็ต้องเนี่ยช่วยกันเก็บไม่ให้เข้า ครับ
แค่หัวหน้ากลุ่มนะครับ
เอาหัวหน้ากลุ่มนะผมไม่เรียกเป็นผอ เนี่ยทุกคนเนี่ยโหดูขยะก็ทุกคนก็อยู่ประจำนะครับ มีไม้อันหนึ่งคอยอันนั้นโอ้โหนั่นอะไรอ่ะอันมันเริ่มเลย นั่นคืออะไรฟูกเหรอนั่นนะ อ๋อฟูกมาหนึ่งอันนะครับ ขึ้นไปดูหน่อยกันไปไปดูฟูกหน่อย ตามสบายไปเลย เป็นไงบ้างเนี่ยตรงนี้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้คือไม้ไว้เอาไว้ทิ่ม เนี่ยก็ขยะที่มาเนี่ยก็เนี่ยนะมาเป็นชิ้นๆนะ คือถ้าเกิดไม่เก็บมันก็ติดเครื่องใช่ไหมเนี่ย อันนั้นคืออะไรอ่ะฟูก ที่นอน โอเค ก็พวกนี้ครับพวกเราที่ช่วยพวกเราอยู่นะ โอเค ก็ไม่ไรครับวันนี้วันอาทิตย์ก็จริงแล้วไม่มีอะไรทำแต่ดีก็นั่งดูฟอร์มูล่าวันอยู่มั้ง ก็ผมเองก็เลยออกมามาเยี่ยมพวกเราดีกว่านะมาดูสภาพหน้างาน เมื่อกี้ก็โดนพี่ชาวบ้านที่ลาดกระบังพาเข้าไปดูหมู่บ้าน ก็ลุยเข้าไปเลยครับครึ่งข่าวหนักจริงลาดกระบังครับก็เห็นใจทุกคนนะ ก็เนี่ยสุดท้ายก็ต้องมาลงที่พระโขนงอ่ะประเวศต้องเอาออกให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็พวกเราก็ทำงานกันเต็มที่นะเครื่องก็เดินเต็มที่นี่อยู่กลางเมืองเลยฮะ วันนี้ดู ฟ้าฝนก็น่าจะโอเคนะ เต็มที่นะพวกเรา โอเค ก็ เนี่ยต้องคิดระบบต้องออกแบบให้ดีอ่ะต่อไปทำไงเมื่อกี้ไปดูตรงคลองลาดกระบังคลองลาดกระบังเป็นคลองที่เชื่อมประเวศเหนือใต้น้ำไม่เดินเลย เข้าใจว่าด้านใต้ลงไปเนี่ยมันสูงกว่าไงหรือว่ามันเป็นแอ่งกระทะ งั้นเราระบายประเวศลงล่างไม่ได้ ใช่ไหมอืม โอเคไม่เป็นไรแล้วท่านหมอท่านหัวหน้าขอบคุณมากนะครับ ค่อยๆไปไม่เป็นไร ทุกคนเต็มที่นะ นี่เราก็มาไม่ได้บอกเขาล่วงหน้านะเราก็ขับรถไปเรื่อยเพราะว่าวันอาทิตย์สบายๆฮะ ไปดูสภาพหน้างานเดี๋ยวได้พรุ่งนี้ประชุม แล้วก็จะได้เข้าใจสถานการณ์ที่ดีขึ้นมาแชร์แลกเปลี่ยนกันไม่มีอะไรนะ อันเนี้ยคือตัว auto screen นะนี่ขยะที่มา ก็มีมีหลายอย่างทั้งผักตบทั้งขยะอะไรเงี้ยนะก็ต้องเก็บก่อนเพราะไม่งั้นมันเข้าไปในตะแกรงแล้วก็เดี๋ยวเครื่องน็อก แล้วเดี๋ยวแม่น้ำเจ้าพระยาก็สูงนะข้างนอก เออจริงวันนี้ผมให้สัมภาษณ์ผิดไปหน่อยหนึ่งผมบอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาสูงไม่ได้มีผลอะไรเพราะเราปิดประตูแล้วดูดแต่จริงแล้วเราไม่ได้ดูดข้ามเราดูดลอดใช่ไหม ตัวตัวเครื่องดูดนี่จมน้ำอยู่
ครับ
มันเมื่อเกิดเจ้าพระยาสูงก็ทำให้ดูดยากขึ้นเพราะเหมือนกับมันมีแรงดันอยู่ใช้พลังงานเยอะขึ้น
ครับก็ต้องใช้พลังงานเยอะ ต้องยกยกน้ำขึ้นสูง
ยกน้ำขึ้นสูงอ่ะเดี๋ยวไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาหน่อย
ท่านเดินดีๆครับ
แล้วท่านหัวหน้านอนนี่เลยปะเนี่ย
เออเดี๋ยวคงต้องกลับไปเปลี่ยนจุด
นอนมากี่วันแล้วเนี่ย
อยู่มาสองวันแล้ว
สองวันแล้วนะอยู่ต่อไปเอาเอาให้จบก่อน ยังไงต้องดูแลลาดกระบังเขาให้ดีก่อน
ท่านระวังด้วยนะครับ ค่อนข้างต่ำครับ
อ่านี่ซ่อมกัน นะคือของพวกนี้มันเดินยี่สิบสี่ชั่วโมงเครื่องมันกี่ปีแล้วเนี่ย
เรือก็สิบห้าปี
สิบห้าปี
ห้าปี
อันนี้ก็เป็นตัวสูบอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ลงไปลุยกันอยู่ที่หน้าตะแกรงนะ เห็นไหมลิบๆนะเห็นคนลิบๆไหม นั่นคือคนที่อยู่หน้าตะแกรง เนี่ย เพื่อเก็บขยะที่ลอยมานี่นะครับก็โอเคอะขยะมันจะไปติดตะแกรงในสุดนะ เพราะว่าน้ำมันพาไปติดตะแกรงใน เนี่ย
มันเป็นหลุม สีดำ
ครับ แล้วดูดูน้ำข้างนอกนะ น้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้เยอะพระโขนงเนี่ยอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะเราไม่นึกไม่ถึงเนาะ เลยประตูระบายน้ำคลองเตยดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะ
เมื่อวานก็ช่วยได้เยอะ
เนี่ย อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยา ใช่มาที่ต่อมาที่ตรงประตูดูความสูงของน้ำนะ อันนี้คือความสูงของแม่น้ำเจ้าพระยานะ อันนี้ความสูงใน ในคลอง ต่างกันประมาณเกือบสองเมตรมั้งเนี่ย
ได้
ข้างนอกเท่าไหร่ เมตรแปดสิบ อันนี้คือเวลาตอนนี้เราก็มาดูครับว่างๆนะวันอาทิตย์กระแทนมาดูสภาพภูมิประเทศกรุงเทพนะ ว่าเป็นยังไงกัน โอเคอันนี้คือแม่น้ำโอ้โหสังเกตเลยรูปนี้เห็นชัด เห็นไหม ไอ้นั่นคือน้ำด้านนอกด้านในด้านในคลอง อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นี้ ตรงนี้ลบบวกเท่าไหร่
ลบบวกหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับประมาณ
บวก
หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับโดยประมาณครับ
บวกหนึ่งเจ็ดศูนย์
น้ำเริ่มลง
ข้างในลบแปดสิบ
แปดสิบ
ก็ห่างกันสองเมตรห้าสิบ ห่างกันสองเมตรครึ่งอ่ะ น้ำที่อยู่แม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละก็คือรูปแบบของกรุงเทพนี่แหละ แม่น้ำเจ้าพระยาบวกสองเมตรห้าสิบน้ำในข้างใน ลบเอ้ยน้ำเจ้าพระยาบวกเมตรเจ็ดสิบข้างในลบแปดสิบ
ครับ
ก็คือห่างกันสองเมตรห้าสิบเนี่ยน้ำเจ้าพระยานะโอ้น้ำขึ้นนะ สวยเลยเนี่ยเอ๊ะมันจะลอยกระทงยังเนี่ย ยังนะ <laughs> พฤศจิกา <laughs> น้ำนองเออครับ ดีแล้วพอเรามาอย่างนี้เราก็เข้าใจภาพขึ้นอ่ะว่าปัญหาอยู่ที่ไหนแล้วก็คน เพื่อนๆเราก็ทำงานหนักแค่ไหนก็ขาดอะไร นะแล้วก็มาอย่างเงี้ยครับไม่ต้องบอกไม่ต้องเป็นง่ายๆนะขับรถไปเรื่อยแวะตรงไหนก็แวะ ก็ สบายเพราะเราก็ไม่อยากกลัวคนอื่นอ่ะวันอาทิตย์ก็ ให้เขาอยู่กับครอบครัวบ้างบนรถอะไรเงี้ยครับ โอเค อ่ามีคนพูดถึงโจ๊กหมูสามสิบแปดอันนี้ร้านประจำเนาะ ร้านโจ๊กหมูสามแปดสวัสดีทุกคนพี่เอ๋ ร้านโจ๊กหมูอร่อยนะแต่เขาย้ายไปอยู่ข้างในนะเนี่ยดูน้ำข้างนอกในคลองน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นี่ ก็คือมัน ต่างกันมากนะ เป็นไงพี่ได้กลับบ้านยังเนี่ยเออ เหนื่อยไหม ผมว่ามันหนักตรงฝนมันมันต่อเนื่องนะ ใช่ไหม วันนั้นเมื่อวานก็ลงหนักเนาะ
เมื่อวานหนักครับ
เมื่อวานแต่ผมเออผมประทับใจนะที่สุขุมวิทลงเร็วมากนะ
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ดน่ะ
ครับ
สี่ทุ่มทั้งเส้นเลยตีสองครึ่งหมดละ เออก็แสดงว่า ผมว่าระบบดีขึ้นแต่ระบบไกลยังยากอยู่
ใช่คือด้านด้านด้านใกล้ จะลงก่อน
นั่งใกล้ลงเร็ว อ่าขอถ่ายรูปกับพี่ๆก็ไปที่ระลึกก่อน เย้ นะครับวันนี้ไม่มีแอดมินนะเพราะว่าให้แอดเขาพักบ้างเราก็ ไม่รบกวนครับนะ ก็ดีครับมาลงมาดูหน้างานนะสบาย เนี่ยก็ปัญหานะ คือ ผมว่าเป็นระบบที่เราออกแบบไว้นานแล้วเป็นแบบนี้แหละก็คือมารวมกันที่ทีละคลองพระโขนงตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นของกรมชลประทานด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ครับ
ชลประทานก็ทำมาแต่ก่อนแถวนี้มันคือทุ่งนาทั้งเลยพระโขนงนี่มันคือโหชายแดนกรุงเทพเลย
ประตูสัญจร
ใช่เป็นทางเรือด้วย
เรือ
เป็นทางเรือเป็นการเกษตรกรรมแต่เรากทมรับ
รับมา
รับมาสี่สิบปียังเนี่ย
รับตั้งแต่ปี สองเจ็ด
สองเจ็ดใช่ไหม
ครับสองเจ็ดแล้วก็มามีปรับปรุงมาสามหนึ่ง
เออเพราะมันออกแบบไว้เดินสำหรับระบบเกษตรกรรมการเดินเรือ แล้วประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ปั๊มก็เก่าละสิบห้าปีแล้วนะ เออ อุโมงค์มันก็มาไกลแต่ว่าอุโมงค์มันไม่ได้ช่วยทุกจุดเนี่ย มันมันมาเป็นจุดๆมันก็ ไม่ได้เก็บน้ำระหว่างทาง
คือตอนนี้ก็
โอเค
มันโหลดโหลดมันหลายเส้นด้วยอะ
สายเส้นมาใช่ไหม
พอมาเสร็จเนี่ยตอนนี้ก็คือว่า จุดจุดไหนที่เอาน้ำลงได้เนี่ยเราก็เปิดอัดเข้ามา มาในอุโมงค์หมดนะครับ
โอเค ได้ครับ เอ๊ะพวกเราได้ยินเสียงดีไหมเนี่ย ได้ยินเสียงใช่ไหม โอเคนั้นนั้นเดี๋ยวไปแล้วไม่รบกวนพวกเราละนะก็พักผ่อนมันอาทิตย์ครับผมก็คงก็ไม่มีอะไรผมก็เดินเดินเล่นคุยกับเจ้าที่ก่อนแล้วเดี๋ยวดูสถานการณ์ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะพี่น้องลาดกระบังหลักสี่ดอนเมืองบางเขน นะครับแล้วก็เข้าใจว่าเออ น่าจะมีทางคลองสามวา อะไรสะพานสูงนะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวจะเร่งทุกคนก็กทมก็ทำงานเต็มที่นะเพื่อดูแลพวกเรานะครับ ส่วนปัญหาก็แก้ครับแล้วก็แต่ว่าเข้าใจว่ามีแผนหมดแล้วล่ะที่จะลดน้ำยังไงก็ขอให้ฝนหยุดสักคืนสองคืนเถอะ ให้มีเวลาหายใจหายคอกันแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นนะ โอเคงั้นพวกเราลาผู้ชมก่อนเอ้าให้กำลังใจด้านหัวหน้าทุกคนเต็มที่ไหม สู้ๆโอเค ขอบคุณนั้นทุกคนขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ